สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ช่อง Ritopia จะพาคุณผู้ชมไปสำรวจเกี่ยวกับพวกเออสิ่งมีชีวิตในน้ำลึกนะครับ ก็คือแบบวันนี้เราก็จะมาหากันว่าสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างที่ อยู่ในน้ำลึกที่สุด ก็คือน่าจะประมาณนี้นะครับ <laughs> คือไม่น่าจะหลุดคอนเทนต์มากเนาะเอองั้นเราก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นตัวอะไรกัน โดยถ้าเราพูดถึงความลึกของมหาสมุทรเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงแบบไอ้พวกร่องลึกมาเรียนาใช่ไหมที่แบบมันเป็นส่วนที่ลึกที่สุดที่สุดในโลกตอนนี้เลยเนาะ โดยมันเนี่ยก็มีความลึกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสิบสี่ เมตรครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเอาจริงๆเราไปดำน้ำกันเนี่ยถ้าตามความเห็นผมเลยนะคือตอนที่ผมไปดำน้ำที่สระเนี่ยคือลงไปสามเมตรนี่ก็ปวดหูแล้วครับ แต่ถ้าเป็นพวกนักประดาน้ำทั่วๆไปก็สิบเมตรบวกๆนะครับแต่ว่าถ้าแบบมหาเทพเลยเนี่ยก็คือเคยมีบันทึกไว้ว่าเป็นร้อยเมตรเลยก็มีครับ แต่นั่นก็คือความลึกที่มนุษย์สามารถดำลงไปได้นะครับเรามาดูสัตว์ตัวอื่นกันบ้างดีกว่าครับว่ามันจะดำน้ำลงไปกันได้เท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าเป็นพวกปลาที่เราเห็นกันทั่วๆไปนะครับมาว่ายน้ำในทะเลเล่นๆเนี่ยไปว่ายน้ำในทะเลเล่นๆก็มีโอกาสเจอกันที่ความลึกที่ ผมขอเรียกว่าตื้นแล้วกันนะครับประมาณ สองถึงสิบ เมตรเราก็เห็นปลาเพียบแล้วเนาะถ้าลึกๆลงมาเนี่ยเราก็จะเจอปลาอีกแบบนึงนะครับอีกหลายรูปแบบที่แบบมันไม่ใช่ปลาน้ำตื้นเนาะแต่ผมก็จะขอข้ามไปจนถึงส่วนที่ผมคิดว่ามันเริ่มจะลึกแล้วแล้วกันนะครับ งั้นผมจะเริ่มไล่ตั้งแต่ความลึก หนึ่งพัน เมตรลงไปเลยแล้วกัน เราก็มาเริ่มกันที่ หนึ่งพัน เมตรนะครับในในความลึกประมาณนี้เราก็จะเจอพวก colossal squid นะครับหรือก็คือแบบ เออมันก็ไม่ใช่หมึกยักษ์เนาะมันน่าจะเรียกหมึก colossal แหละครับ อันนี้ก็เป็นหมึกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับก็เป็นพวกเดียวกับปลาหมึกกล้วยนะพวกหมึกกล้วยเนาะ ต่อมาที่ หนึ่งพันสามร้อย เมตรนะครับระดับความลึกนี้เราจะเจอกับ goblin shark นะครับหรือว่าปลาฉลามกอบลินนั่นแหละ โดยตัวนี้คุณผู้ชมก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับว่ามันเป็นแบบปลาฉลามที่มีจมูกยื่นยาวออกมาข้างหน้า และปากของมันเนี่ยก็สามารถแบบกางออกมากินเหยื่อได้นะครับต่อลงมาที่ความลึก หนึ่งพันห้าร้อย เมตรเนี่ยเราก็จะเจอ frill shark นะครับ ตัวนี้ถ้าคุณผู้ชมแบบชอบดูเรื่องแนวสัตว์น้ำลึกก็จะพอเห็นผ่านๆตากันมาบ้างนะครับ มันก็มีลักษณะที่คล้ายๆจะมันเหมือนปลาไหลนะ <laughs> มันก็ไม่ค่อยเหมือนฉลามเท่าไหร่มันเหมือนปลาไหลเนาะ ต่อลงมาที่ความลึก หนึ่งพันแปดร้อย เมตรเราก็จะเจอ gulper eel หรือก็คือปลาไหล gulper แหละครับตัวนี้คุณผู้ชมก็น่าจะเคยเห็นผ่านหูผ่านตามานะครับเนื่องจากแบบรูปลักษณ์ของมันเนาะที่มันแปลกตา ต่อลงมาที่ความลึก สองพัน เมตรกันนะครับที่นี่เราจะเจอกับ Black Dragon Fish นะครับตัวนี้ก็นะดำสมชื่อและตัวมันก็ดำมากๆนะครับ แต่เรื่องนี้ก็งงมากนะครับที่มันมีคลอโรฟิลในลูกตานะครับก็คือแบบ อะไรวะทำไมถึงมีคลอโรฟิลในลูกตาเอาไว้ทำอะไรไม่รู้เหมือนกันครับ ต่อลงมาอีกสักหนึ่งร้อยเมตรนะครับ สัก สองพันหนึ่งร้อย เมตรเนี่ย เราก็จะเจอ Giant Isopod นะครับ มันก็เป็นไอโซพอดยักษ์ที่แบบอยู่ใต้ทะเลเนาะ คอยกินพวกซากสัตว์ที่อยู่ตามพื้นนะครับ และในความลึกระดับนี้เราก็จะได้เจอกับมาสคอตของสัตว์น้ำลึกนะครับ นั่นก็คือ Angler Fish หรือว่าปลาตกเบ็ดนะครับ โดยไอปลาตกเบ็ดเนี่ยก็ถือเป็นตัวแทนเลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือแบบถ้าคุณผู้ชมนึกถึงสัตว์น้ำลึกเนี่ยก็จะต้องนึกถึงเจ้าปลาตกเบ็ดเป็นตัวแรกๆเลยล่ะครับ ผมก็เช่นกัน ที่ความลึก สองพันห้าร้อย เมตร เราจะเจอกับไคเมรานะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาโบราณเนาะ โดยมันก็เป็นญาติใกล้ชิดของฉลามและปลากระเบนที่แบบมันแยกตัวออกมาเมื่อ สี่ร้อย ล้านปีก่อนนะครับ ลึกลงมาที่ สามพัน เมตรนะครับ เราก็จะเจอกับ vampire squid นะครับ นี่ก็เป็นหมึกแวมไพร์นะครับ สีแดงแจ๋จริงๆครับตัวนี้ ไปต่อกันที่ สี่พัน เมตรเลยนะครับ ที่นี่เราก็จะได้พบเจอกับเจ้า viper fish นะครับ หรือว่าปลาไวเปอร์นั่นเอง ตัวนี้ก็คล้ายๆเป็นมาสคอตของสัตว์น้ำลึกเหมือนกันนะครับ ก็เป็นปลาที่มีฟันยาวมากนะครับ เมื่อเทียบกับขนาดลำตัว ลงมาที่ สี่พันห้าร้อย เมตรนะครับ เราก็จะได้เจอกับเจ้า megamouth shark นะครับ ฉลามพันธุ์นี้ก็นับว่าโอ้โหอยู่ลึกมากจริงๆนะครับ โอ้โหอยู่ตั้ง สี่พันห้าร้อย เมตร ต่อมาที่ความลึก ห้าพัน เมตรนะครับ เราก็จะได้เจอกับปลา fangtooth นะครับ คือจริงๆเนี่ยปลา fangtooth มันก็ไม่ได้อยู่ที่ความลึกนี้หรอกครับ แต่ว่าเราสามารถเจอมันได้ที่ความลึกนี้ด้วยนะครับ โอ้โห ถัดจาก ห้าพัน มาผมพาคุณผู้ชมมาดูที่ เจ็ดพัน เมตรเลย ลงไปกันยาวๆ เราจะพบกับเจ้าเกรนาดิเออร์นะครับ มันก็เป็นปลาน้ำลึกสายพันธุ์หนึ่งที่สามารถพบได้ตั้งแต่ สองร้อย ถึง เจ็ดพัน เมตรเลยนะครับ ลึกลงไปที่ความลึก แปดพัน เมตร เราจะพบกับ snailfish นะครับ ปลาพวกนี้ถ้าเราแบบติดตามข่าวหรือแบบเคยเห็นผ่านๆตามาเนี่ย เราก็จะรู้เลยครับว่ามันอยู่ที่น้ำลึกมากๆเลยนะครับ คือผมก็แบบเคยดูข่าวไง เออ คือแบบว่าปลาน้ำลึกที่สุด คือช่องสามเขาก็นำเสนอมานะครับ แบบเสนอว่าปลาตัวเนี้ยแบบอยู่ในน้ำลึกประมาณ เออ แปด เจ็ดพันแปดร้อย เมตรนะ ลึกมากๆนะ แต่ถ้าเอาจริงๆตามตัวเลขเป๊ะๆนะครับ ก็คือ แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมตรนะครับ เป็นที่ที่ลึกที่สุดที่เจอเจ้าปลา snailfish นะครับ แต่ว่าตามที่เคยมีการบันทึกเอาไว้แล้วเนี่ย ปลาที่เจอในน้ำลึกที่สุดนั้นไม่ใช่ snailfish นะครับ ในความลึกที่ แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบ เมตร ได้มีการบันทึกไว้ว่าเคยมีการค้นพบ cusk eel นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาที่อยู่ในความลึกมากที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบกันแล้วล่ะครับ โดยมันก็ไม่ได้ค้นพบที่ร่องลึกมาเรียนานะครับ แต่ว่าไปค้นพบที่ร่องลึกเปอร์โตริโกนะครับ โดยใน แปดพันห้าร้อย เมตรเนี่ย คือน่าจะเป็นขีดจำกัดของพวกปลาที่สามารถลงไปได้แล้วล่ะครับ แต่ว่า แปดพันห้าร้อย เมตรนี่ไม่ใช่ขีดจำกัดของสิ่งมีชีวิตครับ ลึกลงไปที่ หนึ่งหมื่น เมตรบวกๆเนี่ยมนุษย์เรายังไม่สามารถเก็บข้อมูลอะไรได้มากมายนักนะครับ แต่ว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่แน่นอนครับ ที่ยืนยันแน่นอนเลยก็คือพวก amphipod ที่ก้นสมุทรนะครับ โดยพวกนี้ก็พบเจอได้ตามชื่อเลยครับ ที่ไหนมีก้นทะเลก็ที่นั่นก็มีพวก amphipod พวกนี้แหละครับ ก็มีหลากหลายชนิดเลยแหละครับ นอกเหนือจากพวก amphipod ก้นสมุทรเนี่ยก็ยังจะมี scale worm นะครับ หรือว่าไอ้พวกนี้ก็เป็นพวกหนอนปล้องที่อยู่ตามพื้นของท้องทะเลนะครับ โดยก็มีการค้นพบในส่วนที่ลึกๆด้วยนะครับ อันนี้ก็แปลกนะครับ มีพวก turret snail นะครับ หรือพวกหอยทากเนี่ยคือแบบลงมาอยู่ในระดับความลึกเป็นหมื่นๆเมตรนะครับ โอ้โห ลึกจริงๆ และตัวนี้ก็เป็นตัวที่เขา record กันไว้แบบเออเป็นค่อนข้างจะเป็นตัวเลขจริงจังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้า Sea Cucumber นะครับ หรือว่าแตงกวาทะเล คือมีการค้นพบแตงกวาทะเลที่ความลึก หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบเจ็ด เมตรเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมได้ดูภาพที่ผมขึ้นให้ดูอยู่ตอนนี้ก็คือไอ้ตัวนี้แหละครับที่อยู่ที่ความลึก หนึ่งหมื่น บวกบวกเมตรนะครับ แค่เห็นตัวเลขความลึกก็ตกใจแล้วนะครับ คือไอ้ร่องลึกมาเรนาเนี่ยมันลึก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสิบสี่ เมตรนะครับ แต่ว่าไอ้แตงกวาทะเลน้ำลึกเนี่ยก็อยู่ไปตั้ง หนึ่งหมื่นหกร้อย เมตรนะครับ แล้วก็จะมีอีกมากมายครับ อย่างเช่นพวกโฟรัมที่เป็นโปรทิสหรือว่ามีแบคทีเรียมีอะไรพวกนี้อีกมากมายนะครับ ที่แบบเราเราก็ยังไม่รู้เนาะ คือมันมันสำรวจได้น้อยจริงๆแหละ คือยิ่งน้ำลึกมันก็ยิ่งสำรวจได้น้อยนะครับ ตามตามหลักปกติแล้วเนาะ เมื่อเราเทียบกับระดับน้ำข้างบนข้างบน และในอนาคตเนี่ยก็ผมก็คาดว่าจะมีการค้นพบร่องลึกใหม่ที่แบบมันเหมือนน่าจะลึกกว่าร่องลึกมาเรนานะครับ ผมคิดว่า แต่ผมก็คิดว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำลึกก็ไม่ได้แตกต่างกันมากหรอกครับ ก็คือคือกันนะเนาะ แต่ก็อาจจะมีสายพันธุ์ที่แบบไม่เคยพบเจอบ้างอะไรพวกนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ โดยสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะสนุกไปกับการทัวร์ใต้ทะเลลึกนะครับ คิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายก็อย่าลืม Subscribe เพื่อสาระที่ดีต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ